เล่นกันหยังสองโตเนี่ย หือ อ้ายนอนอยู่เห็นดะ เบิ่งหยอกกันเสียงดัง <laughs> นมสด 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 งาดำ งาดำ อย่าหยอกกัน อ้ายนอน เบิ่ง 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 คักพุ้นละเพิ่น พุ้นน่ะ ตบหน้าซะ ตบหน้าซะ เออเหอ ตบหน้าซะ เอ้ยจ๋า รอ รอ รอเอาคืนแบบหนึ่ง <laughs> เอ้ย ขี้ดื้อขนาด นมสด งาดำ อย่าหยอกกันเสียงดัง อ้ายนอนอยู่ แหย่ซ้าย แย็บขวา แย็บซ้าย แย็บขวา แย็บซ้าย แย็บขวา พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ เพิ่นจ้องเขมือบกันน่ะ พุ้นน่ะ อุ้ย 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 อะสะอะจะอะตึงตึงตึง อะจะอะ ตาเป็นแมวเป่าเลย <laughs> ตาถูกแสงไฟเป็นตาย้านว่ะ ตามันถูกแสงไฟค่ะทุกคน งาดำตาถูกแสงไฟ เดี๋ยวจะลองปิดดู นะ เห็นนะ ตามันถูกแสงไฟ <laughs> ตาถูกแสงไฟ ตาย้านคัก เอาแล้วไปหยอกกันทำไมตรงนั้นน่ะ ออกมา เดี๋ยวขาโต๊ะพี่เขาจะพัง เอา เดี๋ยวเขาเพิ่งจะได้มาใหม่ เธอจะไปทำของเขาพังบ่ได้นะ นี่ ผู้นี่ ผู้นี่ ออกมานี่ มาเล่นข้างนอกเนี่ย มาเล่นข้างนอกเร็วๆ นมสดงาดำหยอกกัน เบิ่ง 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 เฮ้ย เพิ่นทำท่าคักเลย ทำท่าคักเลย เพิ่น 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 <laughs> ที่หยอกของเพิ่นแหละ เล่นกันไปเล่นกันมานี่นะ จ้องกันอยู่หั่นแหละพุ้นน่ะ แน่ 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 พัดลมแม่นั่นน่ะ พัดลมแม่นั่นน่ะ เป็นมื้อมายามแลงก็จั่งซี้ล่ะค่ะทุกคน หยอกกันดีขนาด ถ้าเราปิดไฟน่ะไคแน่ ถ้าเราบ่ปิดไฟน่ะสิหยอกกันอยู่จั่งซี้ติ เล่นกัน เล่นกันไปเล่นกันมา พุ้นน่ะ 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 <laughs> ขี้ดื้อขนาด นมสดนี่ดื้อนักนะ นมสดนะดื้อนักนะ นมสดนะ อ้ายน่ะเขาอยู่ซื่อๆ เด้ แต่เธอน่ะชอบไปหยอกไปแหย่เขาแท้ๆ เด้ นมสด เบิ่ง เบิ่งเธอ เธอชอบไปหยอกไปแหย่เขาขนาดเลย นมสด นมสด เสย งาดำ ไม่ต้องไปเล่นกับนมสดเด้อ งาดำเด้อ งาดำมานี่มาหาแม่เร็ว ให้นมสดเล่นคนเดียว จ้องกะจ้องกันตาเป็นมัน พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ มีการเอามือไปเขี่ยเขาอีกนะ อีตาเอามือไปเขี่ยเขาอีกนะ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ยุงเยอะเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวแม่จะไปปิดไฟไม่ให้เล่นละ แม่ไปปิดไฟก่อนนะ พุ้นน่ะ ท่าเพิ่น โอ้ย เพิ่นเต็มที่ของเพิ่นแล้วแม่นบ่ เต็มที่แล้วบ่ นมสด นมสดเต็มที่แล้วใช่ไหม น่ะ งาดำหาที่นอนแล้วเหรอ งาดำหาที่นอนแล้วเหรอ โอ้โห นอนออซอ โอ้โห นอนออซอ พุ้นน่ะ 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 หาที่นอนแล้วเหรอ นี่ขี้ดื้อคักสองตัว ทุกคน คลิปนี้ก็เลิฟๆ ทุกคนนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมความน่ารักของเจ้าเหมียวนมสดแล้วก็งาดำนะคะ บ๊ายบายก่อน งาดำบ๊ายบายก่อน งาดำบ๊ายบาย บ๊ายบาย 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 เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้หนูแหม่มด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย